เมาช่ำยำบันเทิงทำเอาด้อมใจฟูต่างเป็นห่วงไปตามๆกันเลยค่ะ เมื่อเพจดังอย่างอรรถรสไม่ขอทน ออกมาแฉพฤติกรรมของแฟนคลับที่หลงไหลคลั่งไคล้พี่จองและคัลแลนสองหนุ่มยูทูบเบอร์ช่อง YouTube ชื่อดังคัลแลนเฮดเบอรี่จนเกินเหตุ และมีพฤติกรรมคุกคามความเป็นส่วนตัวอย่างหนักหน่วงแบบหมดเปลือก โดยทางอรรถรสได้บอกไว้ว่า ปกติอรรถรสทำข่าวรถพร้อมรับฟังอีกฝ่ายชี้แจงนะคะ พยายามใจร่มๆ พยายามมองให้กลางที่สุด แต่ประเด็นคือถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมประวัติอะไรแบบนี้มาก่อน รถก็คงฟังคุณมากขึ้นจริงๆ แต่นี่คือพฤติกรรมที่ได้รับทราบมา 1. ไปดักเจอหน้าทางเข้าสนามบิน 2. ไปจองฟิตเนสตามพี่จองคัลแลนน้องแดน และแอบถ่ายเขา 3. ไปพูดในกลุ่มเต้าข่าวเองว่าตัวเองคือ VVIP แต่ที่จริงคือซาแซง 4. ชอบโพสต์ IG Story ที่สื่อว่าตัวเองมีสิทธิพิเศษ ทั้งที่ความจริงกุทุกเรื่องขึ้นมาหมด 5. จ้างวินมอเตอร์ไซค์คอยส่งข่าวว่าหนุ่มๆออกมาข้างนอกเวลาไหน 6. ไปเช่าคอนโดตามเขาจนเขาต้องย้ายออก 7. พอไปที่ใหม่ก็รวมหัวเตรียมเงินจะไปเช่าที่ใหม่ 8. ไปตามครอบครัวเขาไปเที่ยวแล้วบอกบังเอิญ 9. บอกไม่ได้สะกดรอยตามเข้าเที่ยว แต่คือที่บอกจองล่วงหน้า 2 เดือนไหนหลักฐาน ได้ข่าวว่าไม่ใช่นะ เหมือนเพิ่งจอง แต่ไม่จบลงเพียงเท่านั้นนะคะ ทางอรรถรสยังออกมาฟาดเดือดอีกว่า โกรธ1คือตามติดรบกวนเขาทำงาน โกรธ2คือมาแก้ตัวแบบน้ำขุ่น โกรธ3คือแกทำให้คนในทีมดูไม่ดี เพราะพวกแกทั้งที่พวกแกทำทุกอย่างขึ้น โกรธสุดคือแกทำให้หนุ่มๆที่จูดี้เขาเดือดร้อน โอ้โห คุณผู้ชมคะ เรียกว่าเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็กลายเป็นดราม่าเดือดทันทีค่ะ แฟนคลับส่วนใหญ่ต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ทั้งเป็นกำลังใจให้ สอบถามด้วยความห่วงใย และเข้าไปถล่มยับซาแซง หรือว่าแฟนคลับที่หลงไหลคลั่งไคล้ในตัวพี่จอง-คัลแลนจนเกินขอบเขต และลุกล้ำชีวิตส่วนตัว ไม่ว่าจะบอกให้ทั้งสองคนลงดาบคนที่บุกรุกไม่ต้องใจดีอีกต่อไปแล้ว ซึ่งงานนี้ต้องขอเล่าย้อนก่อนค่ะว่า ก่อนหน้านี้ทางอากาวอนคอมพานีต้นสังกัดของสองหนุ่มยูทูบเบอร์พี่จองและคัลแลนได้เคยร่อนจดหมายเตือนแฟนคลับบางกลุ่มให้หยุดพฤติกรรมตามติดถึงพื้นที่ส่วนตัวแล้ว ซึ่งในจดหมายได้บอกไว้ว่าในโอกาสที่ร้านคาเฟ่ของเรากำลังจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ ทางบริษัทใคร่ขอชี้แจง ถึงประเด็นที่กำลังเป็นที่กังวลอยู่ในขณะนี้ ในช่วงที่ผ่านมามีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเดินทางเข้าออกอาคารสำนักงานเป็นประจำ และเราได้รับรายงานว่าเริ่มมีกรณีที่ทีมแฟนคลับรอพบหรือเข้ามาใกล้บริเวณสำนักงานบ่อยครั้งขึ้น แม้เราจะซาบซึ้งใจอย่างยิ่งในความรักและแรงสนับสนุนที่ทุกท่านมอบให้ แต่อย่างไรก็ดี เหตุการณ์เหล่านี้ได้ก่อให้เกิดความไม่สะดวกและรบกวนการทำงานในพื้นที่โดยรอบ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องขอแสดงความกังวลอย่างจริงจัง บุคคลเหล่านี้เมื่ออยู่ในสำนักงานมิได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ หากแต่เป็นสมาชิกของบริษัทที่กำลังปฏิบัติงานตามหน้าที่ ขอความกรุณาโปรดเข้าใจว่าสถานที่ทำงานไม่ใช่สถานที่พบปะหรือจัดกิจกรรมกับแฟนคลับ ต่างจากงานอีเวนต์สาธารณะหรือกิจกรรมต่างๆในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งถูกจัดขึ้นภายใต้การวางแผนและการดูแลอย่างเป็นระบบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณสำนักงานของเรากลับส่งผลกระทบต่อบุคคลอื่นอีกจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่ไม่เกี่ยวข้อง ร้านค้า และสำนักงานข้างเคียง ตลอดจนประชาชนทั่วไป ที่ผ่านมาทางบริษัทยังไม่ได้มีการออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการในประเด็นนี้ อย่างไรก็ตามณขณะนี้เราเห็นว่าจำเป็นต้องชี้แจงอย่างชัดเจน ในช่วงเวลาที่การเปิดร้านคาเฟ่ใกล้เข้ามา พนักงานของเราหลายท่านได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ที่จะเกิดความวุ่นวายโดยที่ไม่ตั้งใจ พวกเขาล้วนมีเป้าหมายเพียงต้องการทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีสมาธิและเคารพซึ่งกันและกัน โดยปราศจากผลกระทบจากกิจกรรมของฝูงชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของตน ทางบริษัทใคร่ขอความร่วมมือจากทุกท่าน โปรดใช้ความระมัดระวังและคำนึงถึงความเหมาะสม ไม่เพียงแต่เพื่อความเป็นส่วนตัวของอินฟลูเอนเซอร์เท่านั้น แต่เพื่อความสงบเรียบร้อยของทุกคน และสภาพแวดล้อมโดยรวม ในฐานะองค์กรและชุมชนหนึ่ง เรามุ่งมั่นที่จะสร้างวัฒนธรรมของการอยู่ร่วมกัน ในสังคมที่ดีงามและน่าเคารพ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่าน ในการดำเนินตามเป้าหมายนั้นร่วมกัน งานนี้เมื่อโพสต์ต่างๆถูกแชร์ออกไปทำเอาหลายๆคนเป็นห่วงกันอย่างมากค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ